สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน The Success ครั้งที่ ห้า นะคะ โรงแรม Ambassador หาดจอมเทียนพัทยา วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่คนหนึ่งค่ะ มีตำแหน่ง Ruby ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งของบริษัท Successmore แล้ว วันนี้พี่เขาจะมาบอกค่ะว่าเขาประทับใจยังไงกับบริษัท Successmore แล้วทำยังไงให้ประสบความสำเร็จที่ Successmore ได้ เราไปพบพี่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แขก
สวัสดีครับ ครับผมวินัย น้ำชัยภูมินะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อแขกครับ ปัจจุบันรับราชการทหารเรือครับ ก็อันดับแรกครับ เรามองที่โอกาสครับ ผมมองว่า Successmore เนี่ยเป็นโอกาส ก็เนื่องจากว่าบริษัทเปิดมาไม่นาน แล้วก็เจ้าของบริหารเอง แล้วก็สาขาเนี่ยเปิดเปิดแบบ เราตกใจอะครับ เพราะว่าเฮ้ยเขากล้าเปิดขนาดนี้เชียวเหรอนะครับ แล้วก็พอได้มาลองสินค้าแล้วอะมันมันคุ้มค่าเงินจริงๆครับ นี่แหละ สิ่งที่ผมชอบ แล้วก็หลังจากที่ผมสมัครเดือนแรกนะครับ แบบใช้ความตื่นเต้น โดยที่ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องเครือข่ายเลย ใช้ความตื่นเต้นอย่างเดียวผมสามารถที่จะชวนคนได้ แล้วก็เดือนแรกเนี่ยผมมีรายได้หลักหมื่นนะครับ แต่ผมลงไปราชการในเดือนสี่เดือนนะครับ ช่วงที่สี่เดือนเนี่ยผมยังมีรายได้กับ Successmore ถึงเดือนละเกือบเกือบหมื่นบาท นี่แหละครับทำให้ผมมองเห็นโอกาสหลังจากกลับมาจากเรือนะครับ ผมเรียนรู้ทุกช่องทางเลยครับ เพื่อจะทำให้เป็น แล้วก็ไปเปิดจุดทำงานของตัวเอง โดยไปเปิดที่ชัยภูมินะครับ เราเริ่มต้นจากการเป็นผู้นำเองเลยครับ ถึงจะไม่มีประสบการณ์ แต่เรามีใจเรามีความเชื่อว่าเราทำได้ แล้วก็ลงมือทำครับ ครั้งแรกก็มันก็มีตะกุกตะกักบ้างครับ เพราะว่าเรายังเรายังใหม่กับเรื่องพวกนี้ แต่เมื่อเราพูดบ่อยๆครับ มันเกิดทักษะขึ้นมา เกิดความชำนาญขึ้นมาครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่กลัวเวทีไหนแล้วครับ เนี่ยครับ สิ่งที่ผมใช้ในในการทำ Successmore คือมีความเชื่อ เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะของพี่แขกนะคะ ก็คือเรียนรู้เชื่อ แล้วทำให้เต็มที่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้แง่คิดดีๆนะคะ กับการทำธุรกิจที่ Successmore ค่ะ ถึงคุณไม่มีประสบการณ์แต่คุณก็สำเร็จได้ด้วยความเชื่อมั่น เชื่อถือในบริษัทแล้วลงมือทำลุยไปเลย แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่แขก ถ้าหนูมีอะไรจะปรึกษาหนูจะติดต่อพี่แขกอีกทีนึง
ครับยินดีเสมอครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ